สามงวดติดเลขแอดยืนได้มาแล้วนะ สิบหก ธันวาหกแปด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาติวกันต่อกับการบ้านวิชาความปังใน อี พี ที่สองแล้วนะคะ สมุดมาปากกาพร้อมค่ะ มีบางส่วนที่พร้อมนั่งหน้าแล้วก็บางส่วนที่กำลังทำใจอยู่ว่าสิไปต่อหรือพ่อสำนีเนี่ยอะเท่าที่อ่านความคิดเห็นค่ะทุกคนมีคนสอบผ่านเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีทั้งสอบผ่านและสอบไม่ผ่านปะปนกันไปค่ะ สู้ๆนะคะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้ว ก็ขอให้มาสอบผ่านในงวดนี้นะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมีชุดตัวเลขมาฝากอีกแล้วค่ะ มาเริ่มกันจากใบนี้ก่อนเลยค่ะทุกคนฉายาของเขาเอาให้รวยนั่นเองสำหรับงวดที่ผ่านมาหนึ่งธันวาคมค่ะเลขเด่นของเขานะคะ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยมีสองสองกับเลขสองห้าปรากฏว่ามาหมดเลยเข้าทั้งสองสองก็เข้าทั้งห้าสองนะคะ
และ
และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาชุดตัวเลขเอาให้รวยนะคะ และสำหรับงวดใหม่ค่ะสิบหกธันวาคมนะคะเอาให้รวยให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด่นหลักร้อยของเขาเลขหกเลขเก้าเลขสามค่ะ ตัวจับคู่ในงวดนี้สิบหกธันวาคมเด่นที่เลขสามนะคะ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยชุดเบิ้ลนั่นก็คือเลขสามสามค่ะ ต่อมาตัวจับคู่จะมีสามเก้า สามศูนย์ สามสี่ และสามห้านะคะ มาลุ้นไปด้วยกันเลยว่างวดนี้ชุดตัวเลขเอาให้รวยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหม เด่นที่เลขสามนั่นเองในงวดนี้มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดยืนค่ะทุกคน แอดยืนก็สุดปังอลังมากนะ สถิติของเขาถือว่าเข้าบ่อยเดินดีค่ะ สองตัวบนฟ้าของแอดยืนเข้ามาแล้วสามงวดติดค่ะทุกคน ตั้งแต่งวดหนึ่งพยสองตัวบนฟ้าแอดยืนให้เก้าแปดก็มาเก้าแปดต่อมาสิบหกพยค่ะสองตัวบนฟ้าแอดยืนให้ห้าสี่เลขก็มาห้าสี่เช่นเดียวกัน และสำหรับงวดที่สามค่ะหนึ่งธันวาคมสองตัวบนฟ้านะคะแอดยืนให้สองห้าเลขก็มาห้าสองจริงๆค่ะทุกคนและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาชุดตัวเลขของแอดยืนนะคะ และสำหรับงวดใหม่ค่ะทุกคนแอดยืนเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วงวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่สี่ของแอดยืนนะคะสำหรับงวดสิบหกธันวาคมค่ะเดี๋ยวยังไงแล้วเรามาดูกันที่ชุดนี้ภาพจะได้ชัดเจนกว่านะคะสำหรับงวดนี้นะคะสิบหกธันวาคมสองตัวบนฟ้าแอดยืนให้มาสองหางเน้นๆเลยในงวดนี้นั่นก็คือเลขหนึ่งห้ากับเลขสองเจ็ดนั่นเองอีกครั้งนะคะทุกคนสองตัวบนฟ้างวดนี้สองหางเน้นๆของแอดยืนสิบหกธันวาคมหนึ่งห้ากับเลขสองเจ็ดเอามาลุ้นการจะมาไหมสำหรับสองหางนี้หากว่างวดนี้ชุดตัวเลขของแอดยืนเข้าอีกก็ถือว่าติดกันทั้งหมดสี่งวดติดสำหรับชุดสองตัวบนฟ้านะะสำหรับใครที่รอคอยแอดมินนำมาฝากใน อี พี ที่สองแล้วนะคะและยังมีชุดเน้นของเขาอีกค่ะทุกคนสองตัวบนฟ้าเน้นๆเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆในงวดนี้สิบหกธันวาคมแอดยืนให้เน้นๆไปที่เลขหนึ่ ห้า อ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับเลขหนึ่งห้าในงวดนี้ สิบหก ธันวาคมค่ะทุกคนเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยบางคนก็บอกว่าให้ไวก็ลืมเร็วนั่นเองนะบางคนแคปไว้แต่ไม่ได้ซื้อก็มีนะคะและสำหรับชุดสามตัวบนฟ้าของแอดยืนเขาก็ให้มาเช่นเดียวกันค่ะงวดนี้ สิบหก ธันวาคมสามตัวบนฟ้าของแอดยืนให้มาจะมีสองหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้าแล้วก็เลขห้าหนึ่งห้านั่นเองนะคะทุกคนสองหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้าและห้าหนึ่งห้ามาลุ้นกันในงวดนี้ชุดสามตัวบนฟ้าของแอดยืนจะเข้าไม้รวมไปถึงสองตัวด้วยนะคะและหลังจากนั้นค่ะทุกคนเรามาต่อเนื่องกันกับชุดนี้เป็นเลขของแอดเทวาสำหรับงวดที่ผ่านมาสายด่วนของแอดเทวาก็ให้เน้นที่สองห้ากับสองเจ็ด สองหางเท่านั้นสำหรับสายด่วนมาสองห้าจริงๆนะทุกคนส่วนงวดนี้สายด่วนรอก่อนจะมาในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะและสำหรับชุดนี้เป็นชุดเต็มของแอดเทวาก่อนค่ะทุกคนสามตัวบนฟ้าและชุดสองตัวลงล่างของเขานะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยค่ะสิบหกธันวาคมนะคะแอดเทวาให้มาชุดสามตัวนะคะจะมีห้าสองหก สามสองหก ห้าสองเก้าฝั่งขวานะคะทุกคนสองตัวบนฟ้าของเขาจะมีสองหกและสองเก้าค่ะและสำหรับฝั่งขวาสุดเลยเป็นชุดสองตัวลงล่างของแอดเทวาในงวดนี้สิบหกธันวาคมสองตัวลงล่างแอดเทวาให้มาสามหางจะมีสามห้า สามหกและห้าหกอีกครั้งนะทุกคนสองตัวลงล่างสามห้า สามหกและเลขห้าหกนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดเทวาจะมาไหมนะคะรวมไปถึงชุดนี้สายด่วนค่ะทุกคนแอดเทวาบอกว่าสำหรับเลขเด่นสายด่วนของเขานะคะเขาให้เลขสองมาสองห้ากับสองเจ็ดเข้าสองห้าห้าสองก็จริงแต่ว่าเลขสองก็มาหมดเลยค่ะทุกคนสองตัวลงล่างก็ออกสองสองเช่นเดียวกันเหมือนกันเลยกับงวดที่ให้หกหนึ่งกับหกเก้าก็มาหมดเลยเข้าทั้งหกเก้าแล้วก็เข้าทั้งหกหนึ่งนะทุกคนสายด่วนของแอดเทวาเข้ามาแล้วสองตัวบนฟ้าและสองตัวลงล่างเขาให้เพียงสองหางเท่านั้นนะคะมาลุ้นไปด้วยกันในงวดนี้ซึ่งเจ้าตัวยังไม่เปิดเผยข้อมูลสำหรับสายด่วนนะทุกคนสายด่วนสองหางเน้นๆจะมาในช่วงโค้งสุดท้ายยังไงแล้วหากแอดมินเจอมาจะรีบนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะคะมาต่อเนื่องกันกับชุดนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดฟ้าบันดาลให้มาสิบหกธันวาคมเด่นที่เลขห้ากับเลขสามค่ะเลขห้าจับคู่จะมีห้าสอง ห้าสี่ หนึ่งห้า หกห้าส่วนเลขสามจะมีสามแปด สามเก้า ศูนย์สามและเลขเจ็ดห้านั่นเองแอดฟ้าบันดาลก็ถือว่ามีเลขหนึ่งห้าที่ตรงกันเลยกับชุดเน้นสองตัวบนฟ้าของแอดยืนแอดยืนให้เน้นสองตัวบนฟ้าหางเดียวงวดนี้นั่นก็คือเลขหนึ่งห้านั่นเองเอามาลุ้นกันจะมาไหมแอดฟ้าบันดาลทรัพย์ในงวดนี้เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างค่ะทุกคนต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่แอดมินเจอมาอีกทีนึงเพิ่งจะนำมาฝากใน อี พี นี้และงวดนี้เช่นเดียวกันนะคะสิบหกธันวาคมค่ะสามตัวบนฟ้าให้มาสองหางจะมีเลขสามหกสองกับสามห้าหนึ่งอีกครั้งนะคะทุกคนสามห หกสอง และ สามห้าหนึ่ง ค่ะ สองตัวลงล่างให้มาสองหางจะมีเลข สามหก กับเลข สามห้า นะทุกคน สามหก และเลข สามห้า มาลุ้นกันในงวดนี้นะคะ ว่าชุดนี้จะเข้าไหมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆ เห็นว่าชุดตัวเลขไม่เยอะด้วยนะคะ รวมไปถึงชุดตัวเลขของแอดวีค่ะแอดวีให้มาไว้เช่นเดียวกันในงวดนี้ สิบหก ธันวาคม สามตัวหางเดียวของแอดวีในงวดนี้ นั่นก็คือเลข ห้าเก้าสอง นั่นเองนะคะ ตัดเล่นสองตัวจะมี ห้าเก้า ห้าสอง แล้วก็เลข เก้าสอง นั่นเอง ซึ่งชุดเน้นตัวเดียวแขนๆของแอดวีให้เน้นที่หางนี้เลยนั่นก็คือเลข เก้าสอง นั่นเองค่ะทุกคน สามตัว ห้าเก้าสอง สองตัวเน้นๆของแอดวีนั่นก็คือเลข เก้าสอง เช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับชุดตัวเลขของแอดวีก็ถือว่าสวยเช่นเดียวกันนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขทดลองออกแอดมินเจอใหม่ทีหนึ่ง สิบหก ธันวาคมต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่เพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้เช่นเดียวกันเป็นเลขทดลองออกนั่นเองนะคะสามตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข เก้าห้าศูนย์ ค่ะทุกคนและสำหรับชุดสองตัวลงล่างให้มาหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข ห้าหนึ่ง นั่นเองนะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไง ห้าหนึ่ง ก็ถือว่าตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดยืนนะคะแต่ว่าก็เหมือนข้อมูลจะไม่สอดคล้องกันนะทุกคนเขาบอกว่าเดี่ยวเดี่ยวบนฟ้าเลขสองแต่ให้สามตัว เก้าห้าศูนย์ ส่วนเดี่ยวข้างล่างให้เลข ห้าห้าหนึ่ง อ่ะถูกต้องอยู่ค่ะทุกคนแต่บอกว่าเดี่ยวข้างบนเลขสองแต่ให้สามตัว เก้าห้าศูนย์ นั่นเองอ่ะดูเพื่อเป็นแนวทางไปนะทุกคนเพราะว่าใบแบบนี้ใบแบบใหม่ๆที่แอดมินเคยนำมาฝากอะค่ะทุกคนอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาที่แอดมินนำข้อมูลใหม่มาฝากเห็นว่าเข้ามาแล้วสองงวดและให้งวดที่สามให้เลขหนึ่งถึงสองหางเท่านั้นแอดมินนำมาฝากงวดที่ผ่านมาก็เข้าหมดเลยนะคะทุกคนห้าสองมาหมดเลยค่ะทุกคนที่แอดมินนำมาฝากนะที่บอกว่าเข้ามาแล้วสองงวดงวดนี้เป็นข้อมูลใหม่บางครั้งอะไรที่เป็นข้อมูลใหม่ก็อาจจะมาก็เป็นไปได้นะคะและสำหรับข้อมูลนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาฮึนจนกุยค่ะทุกคนอ่ะฮึนจนกุยนะคะสิบหกธันวาคมฝั่งซ้ายก่อนเลยสามตัวบนฟ้าของแอดฮึนจนกุยสามตัวแปดสี่เจ็ด สองตัวจะมีสี่แปด สี่เจ็ด แล้วก็เลขแปดเจ็ดนะคะทุกคนและสำหรับฝั่งขวาค่ะเป็นชุดสองตัวลงล่างของแอดฮึนจนกุยให้มาเด่นที่เลขหกสำหรับสองตัวลงล่างนะคะจับคู่สองหางเน้นๆจะมีเลขหกห้ากับเลขหกศูนย์ค่ะทุกคนอีกครั้งนะคะหกห้าและเลขหกศูนย์นั่นเองเอามาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดฮึนจนกุยจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยสำหรับงวดนี้นะคะสิบหกธันวาคมเลขออกปกติไม่มีสัญจรนะทุกคนเหลือเพียงหนึ่งงวดเท่านั้นก็จะสิ้นปีแล้วนะทุกคนงวดถัดไปก็น่าจะออกวันที่สองมกราคมปีหกเก้าเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเหลืออีกงวดเดียวก็สิ้นปีก็คือสิบหกธันวาคมนั่นเองมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยในงวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยขอให้สอบผ่านมีเงินไปเที่ยวช่วงปีใหม่กันนะคะพรุ่งนี้หากว่ามีชุดตัวเลขเราจะเจอกันอีกค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮงๆมันหมานสุคู่สุคนเด้อค่ะเด้อ